เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้ครับ เอาไปขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ในราคาเพียง 28,000 บาทครับ ราคาจักรยาน รถพร้อมใช้งานได้เลยครับ สีสันเงางาม รถเดิมๆครับ พอดีเดิมๆแม็กโตโยต้า ห้องเครื่องตามนี้เลยค่ะหน้าเรียบๆห้องเครื่องสะอาด สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง พิกัดดูรถอยู่อ่างศิลาครับ อ่างศิลาชลบุรี 28,000 บาทเท่านั้น เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า เบาะผ้าเดิมๆไม่ขาดครับ ทางข้างหน้าข้างหลัง สนใจสายตรงเข้าไปได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ